สวัสดีค่ะ นานๆทีได้ภาพแบบนี้มานะคะ เลยจะมาทำให้ ท่านชมอีกสักครั้งนะคะ วันนี้ ท้องฟ้าแบบนี้หายไปนานแล้วนะคะ วันนี้ท้องฟ้านั้นกลับมาอีกแล้ว สวยงามนะคะ มีเสียงการ้องด้วย สวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะ นะ สีส้มเลยนะคะ เหลืองส้มเลยค่ะ ก็จะมีต้นไม้ ไปลูกไปผ่านเลย นะคะ เพราะ นานๆทีจริงๆค่ะ หายไปเป็นอาทิตย์เลยนะคะ แต่วันนี้เห็นท้องฟ้า สีทองจริงๆเลยค่ะวันนี้ สวยงามมากนะคะ ชอบจังเลย อยากเก็บบรรยากาศนี้ไว้นานๆเนาะ ทุกที่ก็มีเหมือนกันละค่ะ แล้วแต่ ว่าภาพที่จะสื่อออกมานั้น มันจะเป็นยังไง นะคะ ยังขอชมนานๆหน่อยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ